เป็นการที่เรามองภาพทางด้านการเงินน่ะในอีกมิติหนึ่งเลย ในการที่เราจะเข้าใจในคำว่า passive income จริงๆอะค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะทำธุรกิจส่งออกอยู่ค่ะ ที่ผ่านมาตลอดเนี่ยค่ะรายได้หลักคือเป็น active income แล้วก็มั่นใจในในตัว active income มาตลอดอะค่ะมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยค่ะมีความรู้สึกว่าเราจำเป็นต้องมีรายได้บางอย่างที่จะทำให้เราอะค่ะมีอิสระทางการเงินมากขึ้น สำหรับชีวิตที่เหลือหรือหรือจนบั้นปลายค่ะก็รู้สึกว่าเราต้องมาหาความรู้ในด้านนี้ค่ะเป็นการที่เรามองภาพทางด้านการเงินน่ะในอีกมิติหนึ่งเลย ในการที่เราจะเข้าใจในคำว่า passive income จริงๆอะค่ะทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะลงรายละเอียดในการที่หา passive income แบบถูกต้อง ไม่ได้มั่วสเปะสปะโดย simulate มาจากเกมที่เราเล่นนี่แหละค่ะก็อยากให้ลองได้เข้ามาเรียนแล้วก็ได้เล่นเกมตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้เราอะสามารถจำลองสถานการณ์ แล้วทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ที่ประหนึ่งว่าเหมือนชีวิตจริงอะค่ะเพื่อให้เราเนี่ยได้มีการลงทุนทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้อง รู้จักช้ารู้จักเร็ว รู้จักการวิเคราะห์โดยที่เรายังไม่เจ็บตัวค่ะ โดยโดยสะท้อนผ่านจากเกมตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะมีประโยชน์กับเรามากๆสำหรับอนาคตแล้วก็ในชีวิตที่เหลืออยู่สำหรับการวางแผนทางการเงินค่ะ